วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ค่ะ ตอนนี้โปร่งใสมากนะ สภาพอากาศ เพิ่งหยุดไปตอน เท่าไหร่อ่ะ ตีหนึ่งตีสองนี่ละมั้ง แต่ตอนนี้เห็นไหมสถานการณ์สิ่งแวดล้อม อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้นะทุกคน นั่นน่ะทางนู้นน่ะโปร่งแล้วนะ ไปเราไปเซอร์เวย์กันนะคะทุกคน มาดูสิ่งแวดล้อมดิอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายแค่ไหน เสียงธรรมชาติยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ธรรมชาติยังเหมือนเดิมนะคะ ธรรมชาติ เสียงนกเสียง หนูร้องจิกจิกจอกจอกเช่นเคยค่ะ นู่นรู้สึกว่ามันจะมาอีกแล้วนะทุกคน หรือแป๊บแป๊บก็หายหรือแป๊บอะ เชียงรายกับทุกคน อ้าวมาอัปเดตเห็ด เห็ดออกหลังบ้านอีกแล้วทุกคน เอาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่ได้ตั้งใจมานะทุกท่านค่ะ มาเซอร์เวย์เฉยๆที่ไหนได้ เห็ดออกค่ะ เราจะเก็บไปต้ม เอาไปต้มใส่ข้าวต้มเนาะ ต้มเค็มใส่ข้าวต้ม ข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มที่เรา กินนะคะ ทุกท่านทุกคน กินได้ค่ะ เห็ดกินได้นะคะ ไม่เบื่อนะคะ ไม่เบื่อค่ะ นะคะ เป็นเป็นเห็ดโคน เห็ด เห็ดฟางนะคะ ทุกคน มันเป็นเห็ดฟางค่ะ ออกทุกปีค่ะ ออกทุกปี ตรงนี้ออกทุกปี เก็บกินทุกปีค่ะ แต่ถ้ามันดอกตุ่มๆก็จะ สวยมากนะ เก็บไอ้ กล้าขี้เหล็กถอนกล้าขี้เหล็กไปด้วยทุกคน อ่า มีนะ ยังมีอีกเยอะแยะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะเนี่ย มีมดมีแมงแทะนะคะ มีมดมีแมงแทะกินนะก็กินได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เขาก็จะออกทุกปีทุกปีนะ หมดยัง เอายังไม่หมด ยังไม่หมดค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลาฝนตกมันอะไรก็หลายสิ่งหลายอย่างก็ผุดออกจากพื้นดินนะคะทุกคนค่ะ เป็นธรรมชาติที่เหลือเชื่อนะ มหัศจรรย์เนาะ สิ่งมหัศจรรย์ก็ออกมานะ เวลาฤดูแล้งก็แล้งจน เนาะเกือบจะเผาผลาญไหม้ไปในพริบตาเลย เวลาฝนตกก็ตกจน เขาเรียกอะไรนะ ประชาชนไม่ต้องการ พื้นที่ไหนที่เขาต้องการก็ไม่ ไม่ไปตก ต้องตามฤดูกาลประมาณนั้นนะเนาะ เล่าสู่กันฟังนะคะ สภาพดินฟ้าอากาศค่ะ ภาคเหนือค่ะ แอดอยู่ภาคเหนือแล้วก็ถอน ถอนหญ้าที่มันรกๆทิ้ง ก็เพิ่งปล่อยพรีเมียร์เสร็จนะคะ มาต้มไข่ ต้มไข่ไว้ทานกับกาแฟนะคะ แต่ก็ยังไม่ ยังไม่สุก อืม ตื่นเช้ามาก็กิจกรรมคือ ชงกาแฟดื่มนะปอกไข่นะ ปอกไข่ วันละฟองสองฟองก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ สถานการณ์คือหิวมากหิวน้อยนะคะบางทีก็มีกับข้าวก็ เฉพาะกาแฟก็อยู่ได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ นอกนั้นก็จัดการ ดูแลตัวเองค่ะ เก็บหญ้าที่มันรกๆไอ้เนี่ยถ้ามันโตมาแล้วไม่รู้อะไร ถอนยากมากอันนี้นะแต่ถ้าเบี้ยเล็กๆก็จะเดินตรงนี้แต่ก่อนปลูกตรงเนี้ย ปลูกแตงกงแตงกวาเนาะ ปลูกมะเขือเทศอะไรเต็มไปหมดอะแต่ตอนเนี้ยสถานการณ์คือ ต้นขี้เหล็กต้นอะไรมันมันมาโตแล้วมันบดบังแล้วนะ ต้นขี้เหล็ก แต่ก่อนก็ชอบต้นขี้เหล็ก ไม่มีละได้แค่นี้นะเห็ดได้แค่นี้ โอเค ตอนเช้าก็ไปหน้าบ้านได้ได้อะไรได้เห็ดโคน โอ้บานแล้วนะแต่ก็ต้มใส่ใส่ข้าวต้มนั่นแหละอ่าเดี๋ยวก็จะไปอุ่นต่อแล้วเอาตรงนี้เติมนะ ไปทางนู้นที่มีไหม มีเห็ดโคนก็ออกตรงนี้นะทุกคน อ่ะเดียวกัน มีอีกไหมมีอีกไหมโซเวค่ะโอ้ยมาไม่ทัน ม้วยไปซะแล้วทุกคนมาไม่ทันค่ะ ม้วยคือ สีมันไม่น่าทานแล้วค่ะมันจะหมดอายุนะ ตรงเนี้ยเห็ดโคนออกเยอะนะทุกคนแต่เรามาเหยียบบ่อยอะ ถ้าเรามาเหยียบและสะเทือนเขาจะไม่ออกเห็นไหม ที่ว่าเห็ดโคนก็คือเห็ดคนนั่นเองถ้าถ้าเขาสะดุ้งคนฝีมือ ฝีเท้า นะฝีเท้าคนที่ ที่มาเดินอ่ะเขาจะไม่ออกนะอันนี้ปู่ย่าตายายทวดบอกเนาะ เขาต้องเดินเบาๆก็ค่อยย่องมาอันเนี้ยนะเป็นเป็น ความลับที่ตาคุณยายบอกให้เนาะ จะไม่มีแล้วนะทุกทีก็จะมีแถวนี้นะเห็ด เต็มเลยค่ะ แต่ตอนเนี้ยมันล้างไปสองสามปีแล้วเนาะตั้งแต่มาเปิดยูทูบเบอร์ทูบบ้านนี่แหละ สามปีแล้วนะ น่าจะสามปีแล้วนะจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เนาะ มันก็จะรกๆแต่ก่อนนะทำครัวนอนนาตรงนี้ไง ครัวนอนนาก็จะอยู่ตรงนี้ไง ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาอัปเดตตรงนี้ <coughs> แต่ตอนนี้ ไม่ได้ทำซะแล้วประมาณนี้นะ อ่ะไปดูสิ่งแวดล้อมข้างบ้านที่พัฒนาไปถึงไหนละ คือโครงการหมู่บ้านที่เขาเกิดขึ้นใกล้ๆกับบ้านเราค่ะทุกคน ป้าจุด หลัง หลังที่สองนะ ขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยนะนั่นนะ นู่นนะที่เขาจองนะนะขึ้นแล้วค่ะ แล้วเนี่ยเขาเขาขึ้นทีเดียวเก้าหลังเขาจับฉลากกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาน่าจะจับฉลากจองกันนะเนี่ยมันห่างกันไหม ห่างไปอีกสักสองหลังหลังนี้อาจจะเป็น อ่านู่นน่ะ ถ้าในระหว่างกลางมันเหลืออีกประมาณสักสองหลังอ่ะ เก้าหลังนะที่เขา ไอ้ขึ้นโครงการนะนู่นค่ะหลังที่สองที่สามแล้วเขาก็มาร์กไว้เนาะ เนี่ยอันเนี้ย เขาน่าจะจับฉลากนะมันห่างกันเนาะ อัปเดตดูค่ะทุกคนอัปเดตดูเฉยๆนั่นแหละ อาจจะน่าจะไปเดินดูทั้งหลังสวนนะนู่นนะ ไปเชิบๆดูเห็ดว่ามีไหมเนาะ ไม่ได้ไปหลายวันเช่นกันนะฝนตก ฝนตกมันก็ไม่ได้ไปนะเดี๋ยวดูก่อนพรุ่งนี้ว่าตอนเย็นหรือตอนเช้า ไปวันนั้นแล้วไปวันนั้นก็ไม่มีนะ โอเคค่ะอัปเดตให้ดูสภาพอากาศนะคะอากาศที่ลำพูนค่ะทุกคน เดินไปทางไหนแผ่นดินก็ยุบนะช่วงนี้นะเพราะฝนตกชุกเนาะ อ่าไปดูค่ะซื้อไข่มาไข่แตกกันไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยทุกครั้งขายยัดแต่ตู้เย็นอย่างเดียวที่ไหนได้ ไข่อะ ไข่เสียประมาณลูกสองลูกนั่นไปดูกันอ่าเห็ดล้างแล้วนะคะล้างแล้วค่ะที่เหลือซื้อมาเป็นแผงนะทุกคน ลืมดูนะไปสั่งมาอีกสองแผงอันนี้ยังในตู้เย็นที่ไหนได้เนาะต้มทิ้งไว้เนาะอ่านี่ค่ะ ต้มทิ้งไว้ละค่ะเดี๋ยว อ๋อ เราจะ ต้มทีละสิบสิบฟองมันเมื่อกี้หยิบได้แค่ไหนก็แค่นั้น เดี๋ยวเราจะดูกันว่า มันจะโอเคไหมเนี่ยนั่นเห็นไหมแตกเลอะไปแล้วไปตักไปล้างเอาไปแช่น้ำเย็น ไปชุบที่มันจะโอเคค่ะเนาะสองฟองนั้นก็ได้นะทุกคน สองฟองที่ว่ามีปัญหานะคะ เอามาขัดเอามาขัดกัน ตัวน้ำเลยดีกว่าเลย เป็นยังไงเนาะ คนอันนี้ อ๋ออันนี้โดนเปลือกนอกมัน มันจะอีกสองใบนั่นแหละ อีกสองฟองนั่นแหละ โอเค อีกสองฟองมันจะโอเคไหมอุ้ยมดไต่ขึ้นทุกคน อ่ะลูกนี้ก็ดีนี่ แต่ที่ว่าเราเราออกข้างนั้นหรือเปล่าเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนไปดูก่อนเอาไปล้างน้ำก่อนนะ ไปแช่น้ำไปลม ข้างในก่อนอ้าวอันนี้ก็ดีแสดงว่าที่เราเจอวันนั้นนะที่เราไปผัดใส่ ขี้ ผักโขมอ่ะนะอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้แน่ใจไหม ลูกนี้น่าจะร้าวอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูสภาพข้างในนะว่าจะโอเคไหมเพราะว่าเราใส่ตู้เย็นตลอดเวลา ใส่ยัดถุงอะเออตอนที่ใส่รถเอาแขวนรถมาน่าจะกระเทือนนะประมาณนั้น อืม อืม แช่ไว้ก่อนถ้ากินไม่ได้ก็เดี๋ยวต้มให้น้องแมวละเสียง เสียงเขาโวยวายอยู่นะคะล้างอีกน้ำหนึ่งไอ้น้ำนี่ทิ้งละ เอาน้ำนี่มาล้าง อือหือ อือหือได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหม เขาทำบ้านบ้านจัดสรรค่ะ จัดการอยู่บ้านจัดสรรใกล้บ้านแอดเองโอ้เราออกมาอยู่สิบสิบเอ็ดสิบสองปี ตามมาแล้วนะความเจริญรุ่งเรืองตามมาที่จริงตามมาตั้งห้าปีแล้วแหละแต่อยู่ไกลบ้านเรา แต่ตอนนี้มันมาใกล้เราทุกทีทุกทีเลยนะ มานี่เลย ไอ้ลูกที่ยังไม่ได้ต้มนะเอาไว้เราแยกไว้เขาใส่ตู้เย็นเหมือนเดิม เหลืออีกห้าฟอง นี่ อันนี้แยกเข้าตู้เย็น ต่อด้วยเอาอาหารให้น้อง อย่างอื่นไม่กินเหรอวันค่ะกินไข่ต้มตั้งแต่เมื่อวาน นั่นกินละ นั่นตัดไป หลายๆน้องก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะสุกแล้วค่ะ เก็บเข้าตู้เย็นต่อนะคะทุกคน เนาะประมาณเนี้ยเนาะ
เห็นแล้วจะมาอย่างปลำเบือลมอ่ะลมจะมาเนี่ยยังมาดีๆก็ได้รู้ตกดีๆงามๆก็ต้อ อ้วนมืดขนาดเลย ป้าที่ตัวพี่น้องถึงฟังอย่างนั้นมาตะลุ่มตะลุ่มฮั่น มันจะตกมาก็ยังบ่ตกดีๆแต่มันก็แดดออกที่ตะวันตกบ่มีเด้อโมมาฮะละ มืดครึ้มมาฮะละพี่น้องเอ้ยดู มาฮะละมาฮะละมันต้องกลัวว่ามันตกอะตกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อะอันนี้กำลังหันแดดมาเกินชั่วโมงแต่เนี่ย เอออย่างบนลำเรือก็มาทุกทิศทุกทางเออมาเห็นแล้วพี่น้องเอ๋ยลงเม็ดแล้วฟังฟังพี่น้องเอ๋ย มาโห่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 ลมแรงขนาด อันก็อันก็ต้นไม้พุ่นอะ ลู่ไปกับลู่มา อ่ะฮะ นู่น นู่นพี่น้อง นู่น อืม ต้นไม้จะโค่นกันละ ต้นไม้จะโค่นก็เขาอยู่ฟื้นปานั่นต่างหากนะ เออน้องวันกำลังขึ้นไปครบละไปรายงานตัวมาละ ก็จะออกไปเอาไก่ปิ้งนะตังมาจำคนไว้แล้วอ่ะ นั่นพี่น้องเอ๋ย เออไม่ได้ไปเนาะ คนงานเก็บหัวละเก็บของ พูดจะไม่ลงแล้วนะเดี๋ยวพี่น้องเอ๋ยปุ๊บ พอพ้นมาแล้ว พอพ้นแล้ว จะลมอย่างพลังพอเหลือปุ๊บ โอ้ยคนงานปีกกันละ ปุ๊บคนหนีพายุกันปุ๊บไปปุ๊บละ อืมปุ๊บหนีพายุกันวันนี้ลมแรงเลยพี่น้อง ลมแรงมากเลย สุด ใจ แม่นก็ ลมแรงแต่ว่า เข้าใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน พวงระย้าไลฟ์สไตล์เด้อพี่น้องเด้อ ดู เอาเด้อพี่น้องเด้อ ดูเอาดูเอา ดูเอาสถานการณ์ แต่ละวี่แต่ละวัน เนี่ยวันเนี้ยเพิ่งแดดว่าจะซักผ้าไม่ทันหรอกพี่น้องเอ้ย ไม่ทันแดดนู่นบ้านพี่เอาลงแล้วเรียบร้อย แต่ของเราอ่ะมาแล้ว ของเรามาแล้ว วิ่งชนเองอ่ะ วิ่งชนเองอ่ะช่วยไม่ได้ อือฮึ หลุดละไปทางไหนไม่รู้พี่น้อง ลงเม็ดมาแล้ว อ๋อเขาจะมาดูดมานี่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 สักพักตกแล้วลูกทุกท่านค่ะ เนี่ยดูดมาละดูดมาบ้านเราเหมือนเดิมนู่นน่ะนะ นู่นน่ะบ้านที่ก็ไหลมาบ้านเรานู่นนู่นนู่นถึงละนั่นน่ะ ตรงตรงเกี่ยวนั่นน่ะนะตรงตรงรอยต่อของ ของเขาสองลูกนะชนกันน่ะมีระหว่างกลางตรงนั้นน่ะนะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มาละลมมาอีกละลมมาอีกละ มันมาแหมแล้วหิวข้าวเขาทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลย เออ มาละลมอย่างแรงพี่น้อง มาละเย็นมากเลย อากาศดีดีลมเย็นมากมาก เราอยู่ใต้ต้นเนี่ยสองรอบแล้วเนี่ย สองรอบแล้วเนี่ยพี่น้อง ที่เราเหยียบนี่ก็เป็นกระขี้โคลน คือถ้านางลงมาแล้วฟาดแล้วเจ็บนะน่ะ ไม่เจ็บเปล่าเด้อ สาหัสเลยแหละ อืม พัดตึมตึมตึมพี่น้องเอ้ย น่ากลัวไหม น่ากลัวไหมคะทุกท่าน อืม เป็นฝั่งเลยอะ เป็นฝั่งน่ากลัวมาก มันได้กันลม แต่ถ้าตกมากับแม่อ้ออืม โน่ ตรงแถวบ้านเรา แดดอยู่เด้อ โชคดีมีแดดแต่ ไม่ได้ซักผ้านะเมื่อกี้มันตกอยู่ว่า มันมาอยู่อ่ะอืม
นะทุกท่าน แต่มันมีแต่ เวียนหัวค่ะวันนี้รู้สึกเวียนหัว อืม แก้ด้วยน้ำส้มก่อนดูแต่โอเคไหมทุกท่านทุกคน นู่นค่ะ รอบนี้มา งาน นู่น นู่นนะคะเนี่ยถ้ามากระทบกันจะดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะตรงนี้แดดตรงนั้นมืดแล้วนะกระทบกันก็เปี้ยงเปี้ยง อันนี้รอบบ่ายนะทุกท่านคะ มานี่คือรอบบ่ายเลยนะขึ้นหลังคาเรียบร้อยแล้ว ไวนะบ้านหลังนี้ไวกว่าหลังแรกนะ หลังแรกขึ้นโค้งยังขึ้นยังอ่ะนะเขาน่าจะจับฉลากได้นะทุกคน เดี๋ยวเขาเร่งทำบ้านหลังนี้ก่อน เร่งทำบ้านหลังที่สองก่อนนู่นเชียงใหม่ลงแล้วทุกคน เชียงใหม่ลงเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนสงสัยไหมอะไรที่ยื่นออกจากนั่นน่ะที่ไปหาแมคโครฉันก็งง แอดก็งง รีบไปเก็บอีกรอบหนึ่งอะสงสัยมากค่ะไม่สงสัยก็ไม่หายพอไปเก็บมามันไม่มีทุกท่านค่ะ มันคืออะไรแล้วก็ อัดคลิปมาอีกรอบเด้อไปเก็บมาอีกละเดี๋ยวให้ดูนะคะให้ดูจะๆมันคืออะไรนะที่จริงอะโหลดคลิป ยาวไปแล้วแหละมุมเดิมแล้วอะไรเนาะ จะเห็นอยู่ที่ไอ้รถแมคโครอะรถแมคโครก็อยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ตรงนี้เราจ่ายตรงนี้ไปมันคืออะไรยื่นออกไปฉันงง นี่อันนี้ก็ข้างที่ สงสัยนะมันพุ่งออกจากตรงนี้ไปอ่ะ อะไรเนาะ งงกับทุกท่านค่ะ
นะคะสงสัยแล้วก็เลยมาดูมันคืออะไรทุกท่าน แต่ถ้าเป็นอะไรของบ้านแอดมันจะทำไมไปโยงกับอ่านู่นน่ะ